เส้นทางของพี่ฮงตั้งแต่เด็กเป็นไงบ้าง
เส้นทาง เส้นทางตั้งแต่เด็ก ก็
โตที่ไหนยังไงอะไรยังไง
เส้นทาง
เราเกิดเกาหลีหรือเราเกิดที่ไทย
เกิดที่เกาหลีนะครับ
เกิดที่เกาหลี
เมืองอะไรเมืองอะไร
เมืองเดกูครับผม
แดกู
เฮ้ยคุ้นเว้ย
เอ่อใกล้ๆกับปูซาน
เออ
ปูซานจองกุก
เออ
บี ที เอส ครับผมเอ่อแล้วก็
อ่า
เออไปลิงไปลิง
เมื่อ เมื่ออายุสิบสาม
ครับ
บริษัทคุณพ่อล้ม
ก็คือช่วงช่วงล้มละลายเลย
ล้มละลายเหรอ
ล้มลาย
เหรอ
ที่บ้านมีหนี้เยอะมาก
พี่ฮงแปลว่าเดิมทีอ่ะ
ครับ ครับ
พี่ฮงคือคุณชายเลยนะ
คุณชาย
อ่า
กับ
คุณชายฮง
ผู้ชายฮง
คุณชายแบบเหมือนเป็นเป็นเจ้าของลูกเศรษฐีแหละ
อ่า
แล้วก็ล้มละลาย
ไอตอนเด็กรวยฮะตอนเด็กรวยเลยอ่ะ
ตอนตอนเด็กไม่ไม่รวยครับไม่ไม่เคยรวยครับผมไม่เคยรวยครับ
อ๋อแต่ว่าก็มีก็พอมีพอกินแล้วพ่อก็ล้มละลายก็เลยย้ายมาไทย
ใช่ ใช่ครับแล้วก็เมืองไทยที่ชลบุรีอะครับเขาให้โอกาสให้พ่อ
ครับ
อ่า
ทำงานนี่ไหม
อ่า
แล้วก็คุณพ่อรีบไปแล้วก็เรียกคุณพ่ออะไรไม่ไม่ใช่คุณ
อืม
พ่อก็เอาเรามาด้วย
แม่ ใช่ครับแม่ผมน้องชายแล้วก็ผมโตที่ชลบุรีพัทยา
เออ
คือพี่ฮงเนี่ยไม่มีไม่ไม่ใช่ลูกครึ่งไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นเกาหลีร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่ เป็นเกาหลีร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่กับนำเข้าจากเกาหลีเลยเปอร์เซ็นต์ครับผม
นำเข้าจากเกาหลีร้อยเปอร์เซ็นต์เรามีความลำบากอะไรไหมในช่วงแรกที่เรามาเราเราลำบากอะไรไหมการการปรับตัวเข้าหาเพื่อนเรื่องภาษา
อ่า
เพราะเราก็ไม่ได้ภาษาไทยมาเลยแล้วก็
เออ
ใช่
ภาษา
ใช่
ใช่ครับ
เกาหลีภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยได้มั้ง
ใช่ใช่ใช่ครับผม
แล้วเราทำยังไงในตอนตอนแรกที่มา
ผมผมเรียนที่นานาชาติเรียนโรงเรียนนานาชาติที่พัทยาแล้วก็ตอนแรกภาษาอังกฤษไม่ได้เลยภาษาไทยไม่ได้เลยแต่ทีนี้เพื่อนไทยอะครับเพื่อนไทยเขา
อืม
friendly มากตั้งแต่แรก
อืม
เอ่อสอนสอนแบบคำด่า
อ่าแรกๆ
เริ่มจากคำ
แล้วก็
ก็โดน
ด่าก่อน
แรกๆก็แบบอย่างเงี้ยเอ่อเหมือนตอนแรกอะผมเข้าใจผิดว่าแบบโดนบูลลี่แต่จริงๆอะเขาอยากสนิทกับผมก็เลยแบบหลังจากนั้นผมสนิทกับเอ่อเพื่อนไทยแล้วก็ผู้ไทย
มันหมด อืม
อืม
ก็ประมาณได้อะ
ก็ช่วยกัน
ใช่ใช่ครับใช่
เออเออเออก็ตั้งแต่สิบสามเนาะตอนนี้พี่ฮงอายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ ตอนนี้สามสิบสามครับผมสามสิบ
อืม อย่าลืมติดตาม อี พี อื่นๆของแท็กเพื่อนเที่ยวได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดซับกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ